And I let go, and I let get away. I keep saying.
สวัสดีค่ะ CartoonySapaiMongol ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพบกันแล้ววันนี้ใส่แว่นตา ไม่ได้สายตาสั้นหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่า คือว่า ช่วงนี้นะคะ พายุจะมีพายุทรายค่ะ พายุทรายเนี่ยนะคะมันก็จะเข้าตาแล้วเข้าตาแล้วมันจะเป็นคล้ายๆเม็ดคล้ายๆตากุ้งยิงที่ตาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ พอถึงฤดูใบไม้ผลิที่มีพายุทรายเยอะๆอย่างนี้ <coughs> ทุกคนก็จะใส่หน้ากากกันนะคะ ลิปมันแบบที่เป็นแววๆแบบว่าเป็นชุ่มฉ่ำอย่างนี้ก็คือว่า ใช้ไม่ได้นะคะลิปสติกที่มันเป็น ชุ่มๆอย่างนี้ค่ะเพราะว่า ใช้แล้ว ทรายมันจะเกาะปากนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นคนสูงอายุนิดนึงเขาก็มักจะสมัยตั้งแต่ 50 ขึ้นไปเลย40 ไปๆเขาก็จะมีผ้าเนี่ยนะคะ เป็นผ้าบางๆนะคะแล้วก็จะคลุมหน้าไปเลยค่ะ คลุมหน้าแบบ แต่โดยถ้าเป็นแบบคนปกติที่ไม่ได้ กลัวของสวยมาก ที่สุดถึงขนาดนั้นก็จะแค่คลุมหัวนะคะคือเห็นแล้วจะคิดว่ามีแต่ชาวมุสลิมเต็มเลยแต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ทรายมันจะเข้าหูเข้าตานะคะแต่สำหรับคนที่ เป็นห่วงมากนะคะก็จะเอาผ้าเนี่ย คลุมหน้าเลยนะคะ ผ้าจะคลุมไปที่หน้าคลุมจนเรียกว่าคลุมจนไม่เห็นหน้าเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็ จะมา ให้ดูคลิปนะคะ จะเป็นคลิปลูกสาวนะคะที่ มีพัฒนาการในการเรียนภาษา5ภาษายังไงบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งภาษา ไทย มองโกจีน นะคะแล้วก็อังกฤษนะคะคราวนี้จะไม่ได้อัดภาษาญี่ปุ่นไว้นะคะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะก็คือภาษาแม่ของลูกก็คือว่าจะเป็นภาษาไทยจีนแล้วก็ภาษามองโกนะคะ3ภาษานะคะ ก็ อันแรกเลยนะคะก็ภาษาไทยก็จะอย่างที่บอกก็คือว่าสอนแม่สอนภาษาไทย1คนนะคะพ่อก็สอนภาษามองโกนะคะ แล้วก็มีภาษาจีนด้วยเนื่องจากว่าอยู่ในเขตมองโกเลียในเป็นเขตภาษาจีนเขตที่พูดจีนนะคะ ก็ จะมีภาพให้ดูตอนที่ ลูก ตั้งแต่อยู่อนุบาลนะคะจะประมาณ3ขวบครึ่ง4ขวบนะคะ พูดทั้งภาษาไทย พูดภาษามองโกกับภาษาจีนนะคะ แล้วก็ส่วนภาษาเสริมที่เรามีก็คือว่าภาษาอังกฤษนะคะ กับภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเสริมลูกยังไงเสริมลูกจากการที่ตอนที่ลูกยังอายุไม่ถึง2ขวบนะคะเราก็สอน phonics ลูก phonics ลูกนะคะให้ สะกดคำนะคะ จากการ ใช้ phonics สะกดคำจากเสียงใช่ไหมคะอย่างเช่นเคแอะเทเปแอะเทเองก็คือ จะให้ลูกเล่นกับการสะกดคำเลยนะคะ จะไม่ได้สอนแบบว่าจริงจังว่าจะต้องจำคำศัพท์ได้หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ พอเวลาผ่านไป การอ่านง่ายๆสะกดคำลูกก็จะพอสะกดได้ก็เลยจะเริ่มให้ เมื่อลูกอ่านได้ก็จะเริ่มให้ลูกอ่านหนังสือนะคะ หัดอ่านหนังสือง่ายๆนะคะ ส่วนภาษา มองโกก็คือเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็จะได้เรียนจากที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ส่วนภาษาอังกฤษค่ะก็เมื่อกี้อย่างที่ภาษาอังกฤษนอกจากสะกดคำแล้วยังมีเพลงนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% นะคะไหนก็จะมีร้องเพลงอย่างเงี้ยเราร้องเพลงเราชอบร้องเพลงนะคะแล้วก็ มาให้ฟัง เขาก็จะร้องตามแม่นะคะทั้งภาษาอย่างภาษาทั้งภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเหมือนกันทั้งหมดก็คือจะเกิดจากการร้องตามเรานะคะ ก็อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะคะเราก็จะไม่ได้ไปแก้อะไรมากอันไหนที่เขาอยากรู้เราก็จะค่อยๆบอกนี่ก็คือจะเป็นลักษณะ การที่เราสอนลูก ให้ได้5ภาษาที่บอกนะคะ ส่วนภาษาญี่ปุ่นนี่ก็คือว่า บางคำจริงๆอย่างเช่น ลูกเนี่ยจะฟังเรากับแฟนพูดภาษาญี่ปุ่นฉะนั้น ทักษะที่ได้เนี่ยจะเป็นฟังมากกว่าพูดนะคะ พูดจะมีแบบว่าเริ่มเรียนแบบนะคะ คือ พูดนะคะ เสียงมันดังนิดนึงอันนี้ผ่านมาอันนี้ก็จะเห็นมีตลาดนะคะขายของนะคะ มีขายของ นี่นะคะจะเป็น ที่ร้านขาย นี่นะคะ นี่นะคะเขาจะมีขายของนะคะ ขายของปิ้งของย่างนะคะส่วนนี้ก็จะมีขายผลไม้นะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะคะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ โอเคนะคะก็ สำหรับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็ ภาษาญี่ปุ่นที่ลูกได้เนี่ย ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ลูกพยายามนอกจากร้องเพลงแล้ว ฟังทักษะการฟังจากที่เราพูดกับลูกแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูก ได้ก็คือการที่ลูก อยากจะเรียนแบบนะคะอยากจะเรียนแบบ ลูกสาวเรามีพัฒนาการในการเรียนแบบตั้งแต่ ประมาณ2 ขวบหรือก่อน2 ขวบนะคะก็คือว่าเห็นพ่อแม่พูดก็เริ่มที่จะพูดนะคะ แล้วก็ พอเขาพูดอย่างเงี้ยเราก็จะพูดซ้ำอีกทีแล้วก็ให้เขาพูดตามนะคะซึ่งตอนนี้ลูกชายก็เพิ่งเริ่มการที่จะเรียนแบบนะคะคือเนื่องจากว่าเรากับสามีพอ ตอนนี้ก็คือแต่งงานมาเรามาอยู่ที่นี่ปีที่ 9นะคะ ก็แต่งงานมา12 แต่งงานมา13จะ13 ปีแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ไม่ค่อยพูดภาษาญี่ปุ่นกับเราฉะนั้นก็พูดภาษามองโกลทำให้ลูกพูดได้น้อยลงเราก็เลยบอกว่าตอนนี้ แฟนต้องกลับมาพูดภาษา ญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากการที่ทำอย่างนั้นแล้วด้วยได้วัยของลูกตอนนี้ลูกก็คือว่าพูดภาษา ลูกชายพยายามที่อยากจะเลียนแบบเรานะคะโอเคค่ะไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
คะ
ค่ะ
โอเคสระโอเริ่ม
โต โต
ค่ะ
บาโบ
ค่ะ
โคโค
ค่ะเก่ง
โนโนโพ
ค่ะ
โพ
เก่งมาก
โทโท
ถอโอโถ
โทโถ
เก่งมาก
กระต่ายน้อย
เอาใช่
弟子规，圣人训，首孝悌，次谨信，泛爱众，而亲仁，有余力，则学文。父母呼，应勿缓。父母
命
命，行勿
父母教。
父母教，须敬听。父母责，须顺从。东则温，夏则庆，晨则。这个鸡，个把个把三个人了，这个鸡，他把那个三个人了，这个鸡，这把还是三。
기름
Go, but I let it get away. I saw my phone, 'cause I got in the way. It was say, but it's okay. And that they go, and I let get away. I keep saying no.
This can't be the way we're supposed to be.
I keep saying no.
That's gotta be the way close to me.
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นคลิปการเรียนภาษาหลายๆภาษาทั้ง5ภาษาของจาย่านะคะ ยังไงก็ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงลูกหลายภาษา อยากสอบถามกันมาก็ได้นะคะ หรืออยากจะให้ทำคลิปแบบไหน แนะนำติชมกันได้เลยค่ะ ให้กำลังใจคนทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Tut Beste.